ครับท่านผู้ชมครับนี่เราก็มาถึง หน้าวัดพระธาตุเจดีย์หลวงนะครับ บรรยากาศโดยรอบก็ เงียบเหงานะครับ โควิดระบาดก็ส่งผลกระทบ ให้หลายๆอย่างนะครับผม ที่เราต้องต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรค ด้วยไปด้วยกันนะครับ ครับวัดพระธาตุเจดีย์หลวงนี่ก็เป็นสถาบันการศึกษาด้วยนะครับผม เป็นมหามงกุฎนะฮะราชวิทยาลัยนะครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่ช่องชาติ ชาเนล นะครับผม วันนี้ผมก็ได้พาท่านผู้ชมนะครับ มาดูบรรยากาศ วัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม วันนี้ก็บรรยากาศก็ เงียบสงบนะครับผมครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศโดยรอบๆข้างในวัดพระธาตุเจดีย์หลวงนะฮะว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ ครับช่วงเย็นๆก็สงบนะฮะเหมาะสำหรับวิปัสสนากรรมฐานเดินจงกรมนะครับ แตกต่างกับบรรยากาศ เมื่อก่อนก่อนโควิดระบาดนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศเมื่อก่อนนี่คึกคืนนักท่องเที่ยวนะฮะ เต็มไปหมดเลยนะฮะคนจีนญี่ปุ่นเกาหลีฝรั่งนะครับ วัดเจดีย์หลวงนี่ก็เป็นวัดที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่นะครับถือว่า บรรยากาศนักท่องเที่ยวนี่เยอะมากเป็นอันดับ ต้นๆนะครับผม แต่เดี๋ยวนี้บรรยากาศเงียบเหงานะฮะ ต้องรออีกนานเท่าไหร่นะฮะที่จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับผม วัดพระธาตุเจดีย์หลวงนี่ก็ เป็นวัดที่เก่าแก่ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เดิมวัดเจดีย์หลวงวรวิหารนี้ก็ชื่อเดิมชื่อโชติการามวิหารนะครับ ก็แปลว่าพระอารามที่มีแต่ความรุ่งเรืองสว่างไสว เป็นสถานที่บรรจุพระเกศาธาตุนะครับและก็พระธาตุขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะฮะ ครับท่านผู้ชมทางบ้านนะฮะสนใจมาทำบุญนะฮะตักบาตรร่วมกันนะครับหรือว่าจะมาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนะครับ หาที่วัดพระธาตุเจดีย์หลวงนะครับมากราบพระธาตุองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าก็สามารถที่จะ มาปฏิบัติเป็นที่พึ่งทางใจนะฮะ มาบำเพ็ญเพียรกุศลผลบุญนะครับมาได้ที่วัดพระธาตุเจดีย์หลวงนะครับ วัดพระธาตุเจดีย์หลวงนี้ก็สร้างขึ้นในสมัยพญาแสนเมืองมานะครับ พระมหากษัตริย์รัชกาลที่เจ็ดแห่งราชวงศ์มังรายอาณาจักรล้านนานะครับท่านผู้ชม เจดีย์นี่ก็มีความกว้างนะครับด้านละหกสิบเมตรนะฮะใหญ่มากเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมหัวนาคนี่ก็ดูโบราณเก่าแก่นะฮะ อ่าเป็นศิลปะล้านนานะครับผมสวยงามนะครับดูศักดิ์สิทธิ์และก็มีความขลังในตัวนะครับผม ดูแล้วรู้สึกศรัทธานะฮะ มีความศักดิ์สิทธิ์ เก่าแก่โบราณมากนะครับสวยงามนะครับ ครับท่านผู้ชมก็ สามารถมาปฏิบัติธรรมวิปัสสนากรรมฐานนะครับ ยุคโควิดระบาดนะฮะก็ทำให้ ทุกคนนะครับประสบปัญหา หลายๆอย่างนะครับก็มาที่พึ่งทางใจทางพระพุทธศาสนานะครับ มาปฏิบัติธรรมวิปัสสนานะครับ ทำจิตใจให้สงบนะก็สามารถที่จะมาได้นะคะ นี่ก็วัดพระธาตุเจดีย์หลวงนี่ก็ถือว่าเป็นวัด ที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็ช่วงนี้มันก็เป็นช่วงเย็นๆแล้วนะฮะก็ นักท่องเที่ยวก็ เริ่มกลับกันแล้วนะครับถ้าเป็นช่วงปลายๆเช้าๆนี่ก็จะเยอะอยู่กว่าปกตินะครับ ครับท่านผู้ชมครับ วัดโชติการามวิหารนี้นะครับ ต่อมาก็เรียกชื่อว่าวัดเจดีย์หลวงนะฮะก็เพราะว่า เป็นภาษาคำเมืองบ้านเรานะครับจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ หลวงก็แปลว่าใหญ่นะฮะหมายถึงพระธาตุ เจดีย์ที่มีขนาดใหญ่นะครับแล้วก็เป็นวัดที่มีพระธาตุเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม ก็เลยเรียกกันมาชื่อว่าวัดพระธาตุเจดีย์หลวงนะครับ จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ งามมากนะฮะท่านผู้ชมเหลืองอร่ามไปหมดเลยนะครับ ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับก็ไม่สามารถที่จะมาชม บรรยากาศหรือว่ามาดูมากราบนะครับ ไม่สะดวกนะฮะช่วงนี้ปัญหา โควิดระบาดรอบสามนะครับผมก็ขอ บุญกุศลเป็นผลสะท้อนให้กับท่านผู้ชมจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ครับโชติการามก็คือ แปลว่าเวลาจุดเทียนโคมไฟบูชานะฮะพระธาตุเจดีย์หลวงนะฮะเวลาเราบูชาองค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะฮะก็จะมีแสงสว่างนะฮะสี สันสีทองสว่างไสวนะครับ มองเห็นองค์เจดีย์ คล้ายเชิงเทียนนะครับผม มีเปลวไฟลุกนะโชติช่วงสว่างไสวนะครับผมดูแล้วมีความงดงามมากนะฮะสามารถมองเห็นได้แต่ไกลนะครับใหญ่โต มโหฬารนะครับผม ดูนะครับท่านผู้ชมฮะบรรยากาศนะฮะโดยรอบนะครับ พระเจดีย์หลวงนี้ อ่าสวยงามสว่างสวยนะฮะเหลืองอร่ามมากนะฮะ อ่าอยากให้ท่านผู้ชมมาดูมาชมนะครับผมมากราบไหว้องค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะฮะพระเกศาธาตุขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะที่วัดพระธาตุเจดีย์หลวงนะครับ ผมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ